โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการแข่งรอบนี้เป็นแข่งแบบชิงเพชรนะฮะชิงเพชรในแคนหัวร้อนนะฮะเฉพาะแคนหัวร้อนนะครับ เบอร์2นี้รู้สึกจะเป็นเพื่อนผมนะแต่ บางทีผม กดมาผิดนะครับ โอเคเกมเริ่มแล้วนะครับ เบอร์1เป็น 14K ไม่บู๊นะฮะเบอร์2 G9 เบอร์3 GG แล้วกันนะฮะ เบอร์4ตีซิงเกอร์นะครับเบอร์5เซนส์ กายเบอร์5ของอ๋อ เบอร์5นี่เป็นน้องเอกนะครับ คนในแคนนะครับคนในแคน เบอร์6เป็น ก่อนนะครับเบอร์7 SMS อ่ะ อ่านยาก เบอร์8เป็นพี่ศิลป์นะครับเบอร์9เป็น น้องกิติ เบอร์10เป็นคนไก่แล้วก็ เบอร์11ลูกขุน เบอร์12ไก่สนามนะครับ เบอร์14พี่ต๋องนะฮะเบอร์15เป็นซอรี่ เบอร์14เป็นซอรี่แล้วเบอร์15เป็นสาวน้อยนะครับ เบอร์16หวานเจี๊ยบเบอร์17แจ็คเบอร์18หลายก้อนรักเบอร์19น้อยนะครับ อ้าว บอยตายแล้ว ใครฆ่าบอย อ๋อ หำใหญ่ไม่ใช่คนในแคนเรา หำใหญ่ 7ที่หำใหญ่ไม่ใช่คนในแคนเรานะครับมี HR หำใหญ่ก็คือ ตั้มนะครับแล้วก็เบอร์ มาเลบิกนะครับเบอร์48มาเลบิกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกดไลค์ให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้มีคนอยู่นะครับ น้อย ใครเอ่ย ไปแล้วนะครับ หวานเจี๊ยบยังอยู่ที่สนามยิงเป้านะครับแจ็คอยู่ไหนเอ่ยหอนาฬิกานะฮะ น้อยโพชินกนะครับ สาวน้อย อยู่ที่เคปทาวน์เลยนะครับ พี่ตองก็อยู่ที่เกาะแก้วนะฮะ ที่ประจำนะครับ ไก่สนามอยู่ริมเขื่อนนะครับ คนไก่ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่แถวแถว โพชินกกับ โรงไฟฟ้านะครับ น้องอีโวตอยู่โพชินกนะฮะโพชินกก็อยู่ใกล้ๆกับน้อยนะฮะเดี๋ยวนะครับ นี่ ใกล้แล้ว จะเจอกันแล้วครับ น้อยเดินมา ไงเจอไหมเจออีวอสไหมอีวอสอยู่ข้างหน้าเจอไหม จะไปทางไหนน้อย กลับเข้ามาหากันแล้วครับใกล้จะเจอกันแล้วครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้นะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเจอกันหรือเปล่าจะเจอกันหรือเปล่า ไม่เจอ <laughs> น้อยอยู่ไหนครับ นะน้อยน้อยน้อยด้านซ้าย เจอแล้วครับน้อยเจอแล้วครับจังหวะนี้ ได้ยินเสียงแต่ไม่เข้า รู้สึกว่าจะมีคนฆ่ากันไปอีกคนนะครับเอาอีวอตยิงน้อยนะครับ ว่าไงน้อย มาแล้ว มีคนฆ่ากันไปแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเป็น ใครเอ่ย ซอรี่อ๋อพี่อ๋อกรครับน้องกรน้องกรน้องกรเสียชีวิตไปแล้ว ใครฆ่าน้องกรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้โหตั้มนะ HR หับใหญ่นะฆ่าไปแล้วนะไม่ได้ดูนะครับจังหวะนี้ดูคู่นี้ก่อนนะครับ เป็นไง ก้อนหินอยู่ก้อนหินเห็นไหม อ๋ออยู่บนป้อม วิ่งลงแล้ววิ่งขึ้นมาใหม่นะน้องอีวอสนะครับ แยกกันฮะไปคนละทางเรียบร้อยนะครับ ดูคู่อื่นกันบ้างนะครับ ไม่ใช่อ่ะซอรี่คนนี้ อ๋อซอรี่ยังอยู่นะครับแต่ว่ากรแตกครับ น้องเอกครับน้องเอกครับ น้องเอกเจอน่าจะเป็นอีวอตนะฮะ อีวอตแน่ๆใช่โดนเจ็บแล้วอีวอตเจ็บครับ จังหวะนี้ว่าไงครับ วิ่งมาอย่างนี้ เอาแล้วเอกไม่ยอมนะครับเอกต้องเอาให้ได้ครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ไงอีวอตเห็นไหมครับบ้านแอลนะ อีวอตไปไหนไม่ได้ครับจังหวะนี้ ลงแล้วนะครับดันแล้วนะครับจังหวะนี้เอกดันแล้ว ต่างคนต่างไม่กล้าครับ นะครับ อีวอตไม่มีเกาะนะฮะ น่าจะยาก็ไม่มีนะจังหวะนี้นะครับ เอกมีเกาะ2นะครับ เอกมองอยู่นะครับ โอ้โหเข้าหัวดอกหนึ่งครับ อีวอตเจ็บเยอะครับยาก็ไม่มี เจ็บเยอะครับตอนนี้อีวอตเลือดเหลือเท่าไหร่แล้ว โอ้โหเหลือ8นะครับจังหวะนี้ยาไม่มีครับเอกไม่กล้าเข้านะครับ โอ้โหระเบิดมา ว่าไงว่าไง เอกเข้าได้ไหมเอกเข้าได้ไหมไม่กล้าเข้านะครับอีวอตเลือดเหลือ8นะฮะ โอ้สอดไปได้เมื่อกี้ครับ กลับไปที่บ้านเหมือนเดิมครับไปที่เดิมครับ <laughs> ยาไม่มีนะฮะ เอาตีซิงเกอร์แตกแล้วนะครับตีซิงเกอร์แตกแล้วใครได้คิวครับ โอ้โห เมเลบิกจัดที่นายไปนะครับ ทำเจ็ดที่ทำใหญ่นะครับคนไม่ใช่คนในแคนนะครับ ที่ทำใหญ่ฆ่าตีซิงเกอร์ไปแล้วนะครับโอ้โห หลงเข้ามานะเจที่ทำใหญ่นี่เป็นเพื่อนผมอีกคนนึงนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เชิญนะ ผมไม่ได้เชิญ เอกรู้สึกว่าจะ หนีไปแล้วหรือเปล่า โอ้ยังอยู่ครับ <laughs> ดูดิอีวอตเลือดเหลือ8จะกล้าดันเข้ามาที่ดูนะ ขอดูคู่นี้ก่อนนะครับขอดูคู่นี้ก่อน ก่อนที่จะไปคู่อื่นนะ ปาล์มอยู่ขอบวงเลยครับจังหวะนี้ มีวดไปไหนไม่ได้นะครับตัดสินใจดันเข้าไปใกล้ๆครับ โอ้โหคนไก่สังหารเมเลบิกไปแล้วครับคนไก่ครับ เอกน่าจะ แคมป์ยังอยู่แคมป์อยู่ที่เดิมนะครับ เอกไม่กล้าเข้านะโอ้โห ใคร เอกนะครับ ลอยมาข้างหลัง เรียบร้อยนะครับ นี่วด ดูคนไข่กันบ้างครับจังหวะนี้ เล่นนอกวงนะครับ โอ้โหเจอเอกยิงหัวพี่ต๋องไปแล้วครับจังหวะนี้ เอกสังหาร SMS ไปแล้วครับ SMS ครับ โอ้โห สาวน้อยอยู่ไหนครับสาวน้อยสาวน้อยครับ สาวน้อยอยู่พีคนะฮะ แจ็คอยู่ที่ นี่เจอแจ็คเจอตัวละ เจอตัวหรือเปล่า เจอแล้วนะครับ น่าจะเป็น น้อย นะครับน้อย โอ้โหใครสังหารน้อยไป อ๋อซอรี่อ๋อ7ทีหำใหญ่7ทีหำใหญ่ โอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะ7ทีหำใหญ่ ไม่สามารถที่จะ ให้รางวัลได้จริงๆ <laughs> ถึงแม้ จะได้คิวเยอะนะครับ โอ้โหร้ายก็รัก โดนเอกจัดไปเรียบร้อยครับ หำใหญ่ปะทะหำใหญ่ครับจังหวะนี้ เอาน่าจะเป็นแจ็คยิงหำใหญ่ครับ อยู่นอกบอกด้วย เอาแจ็ค เรียบร้อยครับ นี่ฮะ HR หำใหญ่นะฮะจัด7ที่หำใหญ่ไปเรียบร้อยครับ ส่วนนักล่าคิวขอเป็นคนในแคนนะครับ ให้เป็นคนในแคนนะครับ รางวัลนักล่าคิวตอนนี้เหลืออยู่7คนนะ7คนมีHR หำใหญ่นะครับ แล้วก็ สาวน้อยนะฮะ สาวน้อยแล้วก็ ซอรี่ นะครับลูกขุนไกร แล้วก็พี่สินนะครับ เอกนะครับแล้วก็ 14K นะครับ 14K ยังอยู่ที่พีคนะครับ 14K ยิงกับน่าจะเป็นพี่สินนะครับ โอ้โหสาวน้อยฆ่าพี่สินเลยนะครับ วันนี้ สาวน้อยเจอกับพี่เอกแล้ว น่าจะมาแล้วน่าจะเป็น ลูกขุนไกรหรือเปล่าที่ลงมาจาก จะเป็นลูกขุนไกรนะครับ ด้านซ้ายมีพี่เอกวิ่งอยู่นะฮะตอนนี้ สาวน้อยว่าไงสาวน้อย ด้านหลังก็มี 14K ไม่พูฆ่าลูกขุนไกรไปเรียบร้อยแล้วครับ SR หำใหญ่ครับจังหวะนี้ จัด4คิวไปเหมือนกันครับ นี่คือตั้มนะฮะตั้ม HR หำใหญ่นะครับคนในแค่เรานี่เองนะครับ ตอนนี้เหลือ4คนสุดท้ายครับจังหวะนี้โอ้โหสาวน้อย สาวน้อยน่าสงสาร ทำไมต้องทำกับสาวน้อยได้ ขนาดนี้ ตอนนี้เหลือพี่ ศิลป์แล้วก็ไม่ใช่พี่ศิลป์ตายแล้ว เหลือซอรี่แล้วก็ HR คำใจนะครับ ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตั้ม HR คำใหญ่นะครับ ได้ที่1ไปซอรี่ที่2แล้วก็ น่าจะเป็น 14K นะในที่3นะครับ โอเค ผมจะแคปไว้นะฮะ สำหรับอันดับ8นี้ ไม่ใช่คนในแคนขออายัดนะครับขอให้เป็นเอกนะฮะอันดับ5นะครับ อันดับ5ได้4คิวนะครับ